หยุดทันที คุณอาจกำลังทำลายชีวิตตัวเองด้วย อาหารดิบ โดยไม่รู้ตัว เผยแพร่เมื่อ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาที ความจริงที่น่าสะเตือนใจ การรับประทานเนื้อสัตว์ที่ยังไม่สุกอาจกลายเป็นตัวการสำคัญที่นำไปสู่การเสียชีวิต ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน้า Facebook Tensia ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจและส่งสัญญาณเตือนภัยไปยังทุกคนที่ชื่นชอบการรับประทานอาหารแบบดิบๆและเมนูแซ่บๆว่าระวังให้มาก การบริโภคเนื้อหมูที่ยังไม่ผ่านการปรุงสุกอย่างถูกต้องนั้นมีความเสี่ยงสูงมากต่อการติดเชื้อโรคไข้หูดับหากไม่เชื่อว่าเรื่องนี้ร้ายแรงขนาดไหนลองมาดูกรณีศึกษาที่น่าสะเตือนใจนี้ แต่นี่คือสิ่งที่หลายคนยังไม่รู้ การรับประทานเนื้อหมูดิบนั้นเป็นการเสี่ยงต่อการเกิดโรคไข้หูดับอย่างร้ายแรง เนื่องจากเนื้อหมูมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Streptococcus suis หรือ S ซุยแฝงตัวอยู่เมื่อเชื้อชนิดนี้แพร่กระจายเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์แล้วมันจะก่อให้เกิดการอักเสบของเยื่อหุ้มสมองอย่างรุนแรงจากนั้นจะลุกลามไปยังบริเวณหูชั้นในจนทำให้เกิดความเสียหายถาวรต่อระบบการได้ยิน มนุษย์สามารถรับเชื้อ Streptococcus suis จากสัตว์ป่วยได้หลายช่องทางอาทิเช่นการบริโภคเนื้อหมูที่ยังไม่สุก การที่มีบาดแผลแล้วสัมผัสกับหมูที่ติดเชื้อโรคหรือแม้แต่การสัมผัสโดยตรงกับสัตว์ที่ป่วยเมื่อเชื้อแบคทีเรียชนิดร้ายแรงนี้เข้าสู่ร่างกายแล้วระบบภูมิคุ้มกันของเราจะพยายามเข้ามาจัดการและต่อสู้แต่หากระบบภูมิคุ้มกันไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เชื้อจะแพร่กระจายเข้าสู่กระแสเลือดแล้วเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่มันต้องการมากที่สุดนั่นก็คือบริเวณเยื่อหุ้มสมองเชื้อจะไปยึดติดและสร้างสิ่งที่เรียกว่า หาไบโอฟิล์มจากนั้นจะเริ่มแบ่งตัวเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วจนก่อให้เกิดการต่อสู้ที่รุนแรงระหว่างเชื้อโรคกับเม็ดเลือดขาว และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ผลที่ตามมาจากการต่อสู้นี้คือการเกิดภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบอย่างรุนแรงซึ่งมักจะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วมาก โดยอาการจะปรากฏออกมาได้เพียงแค่สามวันหลังจากที่ร่างกายได้รับเชื้อเท่านั้นเยื่อหุ้มสมองที่เกิดการอักเสบจะทำให้เส้นใยประสาทที่รับรู้ความเจ็บปวดทำงานผิดปกติจึงเป็นเหตุให้เกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรงมากสารก่ออักเสบที่ถูกปล่อยออกมาจากเม็ดเลือดขาวจะไปกระตุ้นให้ร่างกายเกิดไข้สูงอย่างต่อเนื่อง เยื่อหุ้มสมองที่เกิดการบวมบริเวณฐานกะโหลกศีรษะจะทำให้คอเคลื่อนไหวได้ อ้อยลงซึ่งเป็นอาการที่เรียกว่าภาวะคอแข็งนอกจากนี้เชื้อยังสามารถเดินทางไปยังบริเวณอื่นๆของร่างกายได้อีกจนก่อให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดการอักเสบของข้อต่อและโรคแทรกซ้อนอื่นๆอีกมากมาย แต่นี่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของปัญหาสมองของเรามีการเชื่อมต่อกับระบบการได้ยินในหูชั้นในผ่านโครงสร้างพิเศษที่เรียกว่า Cochlear Aqueduct ซึ่งเป็นท่อเชื่อมต่อระหว่างช่องที่บรรจุน้ำหล่อเลี้ยงสมอง ซี เอส เอฟ Subarachnoid Space กับท่อของเหลวชั้นนอกของอวัยวะคอกเลียที่ทำหน้าที่รับเสียง Perilymph of Cochlea ในสภาวะปกติท่อเชื่อมต่อนี้จะมีเยื่อบางๆกั้นอยู่เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคส่วนใหญ่สามารถผ่านเข้าไปได้แต่เชื้อ S ซุยนี้มีความพิเศษและอันตรายเพราะมันสามารถผลิตสารพิษที่มีคุณสมบัติในการย่อยทำลา เยื่อกั้นนี้ได้จากนั้นจึงเคลื่อนตัวเข้าสู่อวัยวะรับเสียงในหูชั้นในได้อย่างง่ายดาย เมื่อเชื้อสามารถเข้าไปยึดครองอวัยวะรับเสียงแล้วมันจะเริ่มแบ่งตัวเพิ่มจำนวนอย่างมหาศาลพร้อมกับหลั่งสารพิษออกมาเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันเม็ดเลือดขาวก็จะเข้ามาพยายามต่อสู้กับเชื้อแต่การต่อสู้ครั้งนี้กลับก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อโครงสร้างที่ละเอียดอ่อนของหูชั้นในจนในที่สุดอวัยวะเหล่านี้จะเสียหายอย่างถาวรและไม่สามารถทำหน้าที่รับเสียงได้อีกต่อไปซึ่งเรียกว่า bilateral sensorineural hearing loss หรือการสูญเสียการได้ยินแบบประสาทหูทั้งสองข้าง ต้องย้ำให้ชัดเจนว่าการรับประทานอาหารดิบโดยเฉพาะเนื้อหมูดิบนั้นมีความอันตรายอย่างมากมายไม่เพียงแต่เสี่ยงต่อการเป็นไข้หูดับเท่านั้นยังมีความเสี่ยงต่อการติดพยาธิตืดหมูที่เนียโซเลียมที่อันตรายไม่แพ้กันอีกด้วย แต่คำถามที่น่าขัดแย้งคือทำไมยังมีคนจำนวนมากที่ยืนกรานว่าการกินเนื้อดิบไม่อันตรายและทำไมร้านอาหารบางแห่งยังคงเสิร์ฟเมนูเนื้อดิบโดยไม่เตือนความเสี่ยงให้ลูกค้าทราบ คุณคิดอย่างไร การที่เรารู้ข้อมูลเหล่านี้แล้วเราควรหยุดกินเนื้อดิบทั้งหมดหรือไม่ หรือว่าความเสี่ยงนี้ยังไม่มากพอที่จะให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน มาแชร์ความคิดเห็นและประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง ที่มา หน้า Facebook Tensia